สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพบกันกับหัวข้อคำทำนาย ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันไปสักพักหนึ่งแล้ว ในเวลานี้เขาคิดและรู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันไปสักพักหนึ่งแล้ว ในเวลานี้เขาคิดและเขารู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาเป็นเช่นไรบ้าง ในไพ่หนึ่งไม้ สตาร์ หนึ่งเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่สามเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตของคุณและเขาที่ผ่านมานะคะ ดูเหมือนจะไปได้ดี นะคะ ดูเหมือนจะไปได้ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโต ค่อยๆมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่เป็นการเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้เวลาเรียนรู้กันค่อนข้างจะนาน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาค่อนข้างช้าและช้ามากนะ ด้วยตัวเขาเองจะไปสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานของเขามากกว่า เขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงาน หรือในเรื่องของการหาเงินหารายได้ของเขาเป็นหลัก เขาจะไม่ค่อยได้มาโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเท่าที่ควร นะ แต่ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ยังคงรอนะคะ ยังคงรอคอยอย่างมีความหวังว่าเดี๋ยวเขาว่างเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมานะ คุณมีความหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนตัวเขาเองนะเขาก็จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของตัวเขาเองมากกว่าเรื่องความสัมพันธ์กับคุณนะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกระหว่างคุณกับเขามันจึงเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนมันสวนทางกัน นะ ความต้องการจุดโฟกัสในความสัมพันธ์มันต่างกัน แล้วดูแล้วเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาสักเท่าไหร่เลยด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่า แล้วตัวเขาในเวลานี้เป็นเช่นไรบ้าง ตัวเขาในเวลานี้เป็นเช่นไรบ้าง ในไพ่สี่ถ้วย เขาจะรู้สึกว่าอะไรๆไม่ค่อยได้ดังใจเขานะ หรือเหมือนคนเราแต่ใจนะอยากจะให้อะไรมันก็อยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการ พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนะ ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็ไม่ถูกใจอะไรประมาณนั้น แล้วก็ได้ไพ่เก้าไม้ เป็นช่วงเวลาที่เขาค่อนข้างจะรู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะคะได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่สองถ้วย ตัวเขาในเวลานี้เขาถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างกันอยู่ไกลกันนะ เขา ยังรู้สึกว่า เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังมีคุณอยู่ในใจอยู่ นะเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนเขามีปัญหาอะไรในชีวิตของเขา อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานของเขาที่อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ หลังจากที่เขาได้รู้สึกว่าเขาได้ทุ่มเทมาอย่างยาวนานทุ่มเทมาอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วสิ่งที่เขาทุ่มเทไปเนี่ยมันกลับไม่ได้ดังใจก็เลยมันกลับไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคิดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักกับคนอื่นที่เขาไปทุ่มเทจนหมดใจ สิ่งที่เขาได้กลับมามันคือความเขาเรียกว่า การไม่มีเยื่อใยจากอีกฝ่ายหนึ่ง นะมันจึงทำให้เขาเหนื่อย เหนื่อยกับในเรื่องงานที่เขาทุ่มเทไปด้วยแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์นะถ้าเขามีการนะคะ มีคนอื่นหรือไปทุ่มเทใจให้กับคนอื่นแล้วละทิ้งคุณไปเนี่ยบอกเลยว่าคนที่เขาไปทุ่มเทให้คนใหม่เนี่ย มันเป็นความทุ่มเทที่เขาทุ่มเทแล้วสูญเปล่าเพราะอีกฝ่ายไม่ได้สนใจเขานะไม่ได้สนใจเขาไม่ได้มีความรู้สึกที่ดีให้กับเขาเหมือนอย่างที่เขาคาดหวังเหมือนอย่างที่เขาทุ่มเทลงไป นะจึงทำให้เขาเรียกว่า หวนกลับมาคิดถึงคุณอีกนะอยากจะกลับมาหาคุณ เขารู้ว่าคุณนี่แหละคือคนที่มีความรักที่มั่นคงและจริงจังและจริงใจให้กับเขา เขาคิดถึงคุณมากเลยนะในเวลานี้นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วตอนนี้คุณเองล่ะคุณเป็นยังไง คุณได้ไพ่อัศวินถ้วย ไพ่ดูเหมือนคุณจะมีคนใหม่เข้ามานะ คุณจะมีรักครั้งใหม่คุณจะมีคนใหม่เข้ามา ได้ไพ่ The World ได้ไพ่ Death ได้ไพ่ Justice คุณยังมีคนแล้วในช่วงนี้คุณมีคนใหม่เข้ามาคุณมีเขาเรียกมีคนใหม่เข้ามาน่ะมีคนใหม่เข้ามาจีบมีคนใหม่เข้ามาชอบ แต่ถามว่าตัวคุณเองน่ะเปิดใจรับไหมนะตัวคุณเองคุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจรับ นะยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจหรือยังไม่ได้พร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่ เพราะคุณยังมีความรู้สึกผูกพัน ยังมีความรักที่มั่นคงแน่นแฟ้นให้กับคนเก่าของคุณ ถึงแม้ในเวลานี้ความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะนิ่งเงียบกันไปไม่ค่อยได้คุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะแต่สภาพจิตใจคุณนะคุณยังคิดถึงเขาอยู่ นะคุณยังอะไรอาวรณ์เขาอยู่คุณยังไม่สามารถที่จะพาตัวเอง move on ออกมาได้ยังไม่สามารถเขาเรียกว่ายังไม่เข้มแข็งพอที่จะตัดใจลืมเขาได้ เนาะส่วนตัวเขาเองเขาก็เช่นกันคนที่ทิ้งคุณไปในวันนั้นหรือคนที่นิ่งเงียบกับคุณไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยในตอนนี้เขาเองเขาก็คิดถึงคุณเขาเองเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง แต่มันเหมือนเป็นความคิดที่ต่างคนต่างรู้สึกแต่มันยังไม่มีการ action อะไรใดๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือในฝั่งเขาก็ตาม นะคะไพ่ใบนี้นะไพ่สามไม้เขากำลังคิดกำลังวางแผนอย่างที่บอกว่าถ้าอยู่ไกลกันเขากำลังคิดวางแผนที่อยากจะเดินทางมาหาคุณอยากจะมาเจอคุณอยากจะมาปรับความเข้าใจกับคุณนะแต่เป็นความคิดของเขาแต่เขายังไม่ได้ลงมือทำ นะคะยังไม่ได้ก้าวเดินออกมานะส่วนตัวคุณเองคุณก็คิดถึงเขาด้วยเช่นกันคุณก็ยังรักเขามากคุณก็ยังลืมเขาไม่ได้นะแต่คุณก็ไม่ได้คิดที่จะติดต่อเขาไปด้วยเช่นกัน นะความสัมพันธ์คุณที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขานะ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมี อาจจะเป็นเขาเองนะคะที่ไปดึงบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไปไม่รอดเขาก็ต้องกลับมาหาคุณ นะ คราวนี้เขากลับมาหาคุณเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าเขาตระหนักได้เลยจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะ มันทำให้เขารู้ได้เลยว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขาคุณนี่แหละคือตัวจริงสำหรับเขาคุณนี่แหละคือคนที่ควรคู่ กับเขา นะคุณคือคนที่มีค่ามีความหมายสำหรับเขา นะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะหลังจากไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป คุณยังมีความเครียดคุณยังมีความคิดถึงเขามากมากนะ คิดอยู่ตลอดเวลานะคะถวิลหาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นยามหลับยามตื่น คุณคิดแต่เรื่องเขาอยู่ในหัวคุณตลอดไม่สามารถที่จะสลัดออกไปได้แม้แต่นาทีเดียวเลย ได้ไพ่สองดาบ การนิ่งเงียบ การไม่ได้มีการสื่อสารใดๆการที่คุณแต่เขาต่างคนต่างรอว่าจะมีใครทักมาก่อน นะต่างคนต่างรอว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกไหม ได้ไพ่ Tower เดี๋ยวขอเปิดไพ่ขยายไพ่ Tower นะคะ ได้ไพ่อัศวินเหรียญ บอกเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์คุณและเขา เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เขาได้ปรับปรุงตัวเอง ได้มองเห็นความรักที่คุณมีให้กับเขา ความจริงใจที่คุณมีให้กับเขา นะ ตัวคุณเองในเวลานี้ นะคะ หยุดคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะ เขาก็คิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา โอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณมีมากนะคะ เพียงแค่ว่าให้เวลาเขานิดหนึ่งนะ ไพ่อัศวินเหรียญอาจจะใช้เวลานะช้านิดหนึ่งนะ แต่ช้าแล้วเขามาแน่ ก่อนจะมาเขาอาจจะส่งข้อความมาบอกคุณก่อน ส่งข้อความมาหาคุณก่อนนะ ว่าคุณโอเคไหมนะ คุณดีขึ้นไหม คุณสบายดีไหม อะไรประมาณนั้น เหมือนกับเป็นการถามอย่างเชิงก่อนนะ ยิงคำถามมาก่อนเพื่อเช็คก่อนนะ ว่าคุณ เป็นยังไงบ้างนะ แล้วเดี๋ยวตัวเขาถึงจะตามมาทีหลัง หลังจากส่งข้อความมาหาคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณกับเขาได้กลับมาคืนดีกัน แล้วจะเป็นยังไงต่อ โห ได้ไพ่10ถ้วยเลยค่ะ ถ้าคุณกับเขาได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ได้ไพ่10ถ้วยขึ้นมาเลย คนดื้อคนนี้ คนรั้นคนนี้ คนเอาแต่ใจคนนี้นะ คนที่ทำอะไรแล้วไม่ได้แคร์ความรู้สึกคุณ เขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาดูแลคุณเป็นอย่างดี เขาจะกลับมาให้เวลากับคุณ ให้ความสำคัญกับคุณ เอาใจใส่คุณอย่างดีขึ้น การกลับมาครั้งนี้ของเขาอย่างที่บอกเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน เขาจะหวงแหนคุณ หวงแหนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ และเขาจะไม่ปล่อยให้คุณได้หลุดลอยจากเขาไปอีก เขาจะไม่ทำอะไรให้คุณ จะต้องเจ็บช้ำน้ำใจ หรือจะไม่ทำอะไรให้คุณต้องเสียใจอีกต่อไปนะคะ ไพ่สองไม้เท้านะ เขาจะกลับมาแน่นอน เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ แล้วก็ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ นิ่งเงียบกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะ ในความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะ เขา ยังคิดถึงคุณอยู่ แล้วคุณกับเขาก็จะได้กลับมาคืนดีกัน นะคะ จะได้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ของกันและกัน ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามกันนะคะ